เพิ่นนี่บอกหลายงวดเพิ่นนี่สิบอก100งวดเพิ่นนี่
ค่ะ ค่ะพ่อ
แต่ว่าจักเลยจักงวดเพิ่นนี่
ค่ะพ่อ
แต่ว่าจักเลยจัก
จะได้ก็พ่อ
พันว่าเขาแบกกระสอบทองคำมาให้ยังว่าเต็มรถอีเซลคัน4ล้อคันนั้นแหละทะเบียนรถ84คันนี้85 ใกล้เคียงกันอยู่
ค่ะ โอ้
ที่งามคันนี้
ทะเบียนหยังก็ค่ะ
84กับ85
โอ้งวดนี้พ่อซื้อตัวใด
ก็สิซื้อ นี่แหละ84นี่แหละข่อยที่ซื้
84กับ 85
อไว้อยู่84 85นี่ทะเบียนรถข่อยไหม
เพราะว่ามีคนแบกกระสอบทองติพ่อ
เอาสอบทองคำมาให้ไหมเต็มรถคันนั้นแล้วคันบักใหญ่อันบัก4ล้อคันนั้นแหละหน้าตาคันนั้นล่ะ
อืม ค่ะ
ว่ากำลังสิไปล่ำขอเขาเนาะแบกทองมาให้ห้วยมันก็คักเราบอกกูจะไปขายมื่นมือเลยเขาว่าความคันนี้ 85คันนั้น84
84 85
ทะเบียนรถที่เขาแบกท่องขึ้นเต็มขั้นรถ
เออรถเดียวคันนั้น
84หรือ 85เนาะ
ครับ
นะคะ
ตัวนั้น14มันออกได้คัน ตอนฝันจะกี่เนาะ
ค่ะ อืม
ฝันว่าเขาเอาเงินมาให้แม่เต็มคันนี้มันออก14เนี่ย
ค่ะ สรุปแล้วแบกท่องขึ้นรถนี่
เออคือรถคันใหม่นะคันซื้อใหม่คัน
คันไม้คันไม้เนาะพ่อเนาะซื้อไม้
ใหม่นะคันน่ะซื้อมาใหม่นะคัน ว่าจะเอาไปเฮ็ดไว้ที่
เอาขึ้นขั้นใดออกขั้นนั้นบ่พ่อฝัน
ห้วยมันเฮ็ดบ่อัน6ล้อคันนั้นเดี๋ยวมันก็82เนาะตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ งวดนี้
วันนี้ก็84ตรงๆนี่เลยคันบักทองคำขึ้น
84 ค่ะพ่อแปด
อันนี้ 85คันข่อยบังคับคันนี้บาดเขาเพิ่นแบกคันนั้น
ค่ะ
คันนั้นลูกเคยขับคันนั้นคือในใจว่าจะไปรับพ่อเขาให้ลูกเคยขับไป
ค่ะ
ว่าจะเฮ็ดเวที เพิ่นนี่บอกหลายงวดเพิ่นนี่สิบอก100งวดเพิ่นนี่
ค่ะ ค่ะพ่อ
แต่ว่าจักเลยจัก
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
งวดแล้วเนาะต่อมาฤาษีนี่แหล้ว
ผู้ใดก็ครับ ปู่ฤาษีบอกครับ
ว่าก็อยู่บอกหลายแต่เนาะว่า
พ่อหวัดดีจ้า
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อ
ครับครับครับ
สวัสดีอีกรอบนะคะท่านผู้ชม
สำราญชัยอีกรอบนะครับนี่มาตามความฝัน ของคุณพ่อสำราญชัยและปู่ฤาษีนะครับ
ว้ายฝันว่ารถ4ล้อคันนั้นแหละว่าสิไปล่ำขอเขาเนาะ ไปฮอดหมอน่ะว่า พ่อใหญ่บ่เอาบ่ทองคำทองคำอยู่ไสเยอะกว่าหั่นนี่แต่เก่าก็ฝันว่ามีแต่เงินเต็มรถคันนี้บาดบานจะเอาทองคำมาให้บ่เจ้าของว่าเอารถเอารถมันบายขึ้นรถคันนั้นเนาะ
เต็มรถอยู่บ่พ่อ
เต็มรถนั่นแหละทองคำเนาะกระสอบปานเนาะห้วยว่ากูสิรวยใหญ่อีกแล้วบาดเอาแต่ทองเงินมาให้แต่นอกบาดนี่ว่า
จะมีโชค
ค่ะ
ตื่นพอดีสู้นี่เมียสู้นี่
ครับ แต่ว่าคุณพ่อฝันตะกอนเนาะครับเนาะก็ตรงเป๊ะเนาะพ่อเนาะความฝันพ่อจำได้บ่พ่อฝันตอนนั้น
ฝันแม่นเติบอยู่ตัวนั้นก็ได้เนาะ
ครับ
ตัวมันออกยังกว่าฮะตัวนั้นเนาะ นี่แหละรถ
ทะเบียนรถพ่อแมันบ่
รถคันนั้นบัก6ล้อ6ล้อ
ครับ
ค่ะ
6ล้อ82นั่น
ครับ
ออกทะเบียนรถคุณพ่อนะคะ
พ่อสำราญชัยนี่จะเป็นคนฝันแม่นแม่นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฝัน ข่อยฝันนี่แม่นนี่เมียก็ยังว่าเจ้าฝันแม่นห้อยบ่แม่นจังได๋วะคันฝันว่าไฟไหม้หัวรถมันออกรถได้รถอะว่ามันออกคันบัก82นั่นไหม้
อืม ค่ะพ่อ
ฟันไฟไหม้มัน
อืม
มื้อนี้คุณพ่อสำราญชัยจะเอาตัวเลขแนวทางของปู่ฤาษีภูเขาควายกับความฝัน
ข่อยเสียงเรียกปู่ฤาษีนี่ข่อยเสียงบัก298เนาะ
ครับ ครับ
298ฝันว่า บ่แม่นเขาเอาเงินมาให้ดอก
ค่ะ
ฝันว่างูบักใหญ่สิมาเกี่ยวห้วยบัดผู้สาวสิมามักบ่ว่า
ค่ะ
บัดไปว่าสิไปฟังลำมื้อน่ะบัดอีห่าอ้วนมาเว้าหยอกแม่หมายผัวตาย <laughs> งูตัวนี้บ่บักใหญ่อยู่บ่เนาะว่า
ค่ะ
แต่ว่าฝันดีแต่พ่อ
<laughs>
อันงูสิมาเกี่ยว
ผมแต่ว่าฝันดีคือพ่อวะ
ฝันเป็นจริง
โอ้ว่า
ฝันเป็นจริงก็หัน
เออมาหัวอีน่ะว่าข่อยบ่มีผัวเด้อพ่อใหญ่ข่อยอ้วนหน้ากกองต้มเนี่ยโอ้ยบ่เอามึงดอกมึงอ้วนโพดตัวตายแล้วเมียหัวเด้อ มันเนาะแม่หมาย
แสดงว่าฝันดีเนาะพ่อ
ค่ะ
ฝันเสียงบัก298นี่ได้
ครับ
อ่ะ
ข่อยมั่นใจข่อยนี่ คันบ่ออกเลขฤาษีนี่บ่ออกปูองค์ดำไปนี่
ครับ บ่พ่อสำหรับแนวทางของปู่ฤาษีเพิ่นให้มาตัวใดเพราะว่าปู่อินดำเพิ่นก็ให้ไปแล้วนะพ่อมันตรงกันนี่บ่เลขนี่ครับ
แต่ว่าข่อยมักตัวนี้แฮง นี่แหละปู่ฤาษีอันหายมา332แล้วก็298
งวดที่แล้วเพิ่นให้ถึกอยู่บ่ค่ะ
ก็สุยกันแหละสุยหน่อยสุยใหญ่นี่แหละ
อ๋อแต่ว่า
บางอย่างก็
ได้มาอยู่แต่สุย
7 37 ออก38เนาะที่ไหน
แต้มหนึ่งเนาะค่ะ
นั่นแหละ มันเป็นสันได้
ปู่ฤาษี
งวดนี้จังได้คือข่อยขึ้นในใจว่าบ่พลาดเลขนี่ชื่อแท้งวดวันที่1นี่เด้สิฮอดเด้ ก็จะว่าจันฝันว่าคันตีนคันมือบักใหญ่เลยเหมือนมันสิได้บายเงินบักใหญ่แล้วบ่หรือคือสิได้บาย
ฝันดีจังซี่เนาะพ่อ
เออ
ค่ะ
ตื่นมาคันมือแม่นสิได้เงิน
ค่ะ
ทั้งเงินหมื่นสิออกมาวันที่1อยู่ได้บาทนี่ ข่อยบ่ทันได้เงินหมื่นนำเขาเด้
อืม โอ
โอ้มันพันมันสิโลนบ่ได้เงินสิมาหากันบ่ว่าหั่นนี่ว่า
้ สิได้กำเงินเนาะ
แสดง
เงินหมื่นสิได้
<laughs>
ว่าพ่อฟันมือจะได้กำเงินเลยบ่พ่ออ๋อแต่จะไม่โชคนี่บ่พ่อ
วันที่ 1นี่กำเงินแหละ มีโชคมีลาภเด้เห็นบ่สุนันก็ ฝันว่า คันมือบ่มื้อนี้คือคันแห้งแท้ว่ามื้ออื่นมาเขาฝากเงินมาให้ 2,500ห่วยค่า
ครับ
ค่ะ
หยังอีเนาะค่าพ่อใหญ่ฝากกันฝากภาพให้ผมมันเด้มันว่าบักเนาะบ่รู้จักเลยว่าส่งภาพให้เขา
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
กูก็คันแท้มื้อนี้มื้ออื่นมาเขาฝากเงินมา2,500
ขั้นมือนี่ได้กำเงินเลยเนาะพ่อเนาะ
ได้เงินเด้มื้อนี้มื้อวานนี่ก็คันหมดมื้อเบิดเว้นโอ้ยมันสิถือเลข
ค่ะ พ่อ
ใหญ่บ่เนาะกูนี่ว่า
ที่ว่าพ่อเป็นคนฝันแม่นๆนี่ส่วนมากจะได้ความฝันจากเอาตัวเลขไปเสี่ยงบ่ค่ะหรือว่าฝันเป็นจั่งใด
เอาเลขไปเสี่ยงแม่ นี่แหละ ก็เสี่ยงเลขฤาษีนี่ตัวนี้บัก298นี่
พ่อไปเสี่ยงบัดนี้พ่อก็เลยฝัน
จังว่าฝันว่างูมาเกี่ยวหยังงูใหญ่ <laughs> บักที่ 298
บัดนี้ในความฝันงูมาเกี่ยวนี่พ่อได้ตีเป็นเลขอยู่บ่ค่ะ
บ่ข่อยบ่จักข่อยว่าต้องมี ผู้หญิงมามักข่อยเขาว่า
โอ้พ่อบ่ได้ตีเป็นเลข
บ่ที่เป็นเลขเด้มันจะเป็นจังซั่นเด้ก็ฝันว่างูมาเกี่ยวไปล่ำคือกัน
บ่ โอ
ไปล่ำจนฝันว่างูเกี่ยวอีหาหนึ่งมาหาโลบาดล่ำแล้วเนาะ
้แสดงว่า จะมีคนมาตุ่มมา
ข่อยก็มักเจ้าแท้ข่อยว่าเอาอีกแล้วว่ามา
มาตุ่มมาโฮมมาหอมสิบ่เนาะพ่อ
สาวมามักอีกแล้ว บ่ฝันเห็นเงินในท้องเลย
มีคนมาหักมาแพงสิเนาะพ่อเนาะ
มาหักมาแพง
พ่อปู่ฤาษีเพิ่นน่ะมาจากภูเขาควายเด้ยังครับ เพิ่นกลับมาประเทศไทยแล้วบ่ครับ
บ่ กลับ
โอ้บ่กลับ
เขาบ่ให้หนีซุมนั้นก็ได้
ครับ
เออเราว่าคนลาวก็ให้หนีไปบ่ได้จากนี่เจ้าหนีจากนี่บ่ได้บ่ให้ไปไสดอกเขาว่าเพิ่นก็อยู่หั่นบ่ไปทางใดละ
ค่ะ
เมื่อแต่บ้านอย่างเดียวเมื่อสุรินทร์
ไปยังอยู่ภูเขาควายเนาะพ่อเนาะ
เออคันเมื่อบ้านอย่างเดียวแล้วก็กลับมาคือเก่า ศรัทธาเขาหลายเราว่าทางนั้น
ครับ
เขาบ่ให้หิวให้หอดหยังอยากได้หยังเขาให้เบิดเขาว่า
อืมไปไสเลยบ่พ่อ
เลยหนีบ่ได้ ฮะ
บ่ให้ไปไสเลย
บ่ไปไสเลยหนีบ่ได้
โชค
อยู่หั่นแหล้ว
โชคเพิ่นก็ให้ตลอดแม่นบ่พ่อ
ให้ตลอดได้เลขเล่าเลขหยัง ให้ตลอดอยู่หั่นก็เขาเจ้าว่าถูกแน่บ่ถูกแน่แหละเขาเจ้าว่า แต่ว่าก็มักเล่าว่าซั่น เราเว้าซื่อ
แต่ว่าพ่อนี่ได้เลขน้ำเพิ่นมาตลอดบ่ค่ะ
ได้มาตลอดเด้ ถึงเวลาเนี่ยเพิ่นสิ อันนั้นมาหาหรือ
เพิ่นจะโทรมาหาพ่อเลยบ่
เออกวักมาหาแหละ
อืม
เป็นจังได๋นี่หมอลำบ่มาลำประเทศลาวบ่เราว่าโอ้ยมาลำจังได๋ข่อยอยากเขาจับข่อยบ่ไปได้ว่ะ เออข่อยเบื่อคนลาวแล้วว่ะ ว่ากูถูกจับตัวนึงเนาะคนลาวเนาะข่อยไปจังเนาะตะกี้บ่มีเรื่องหยังก็จับกันเว้ย
ผู้สาวลาวงามอยู่เด้อพ่อ
งามเลย
พ่อสำหรับตัวเลขของปู่ฤาษี ปู่ฤาษีภูเขาควายเพิ่นให้มาตัวใดครับ
ให้มา298 แล้วก็332
298 ครับ
โอ้ยกันออกเลขควายข่อยก็อีกแล้วควายข่อยคำพูดมึงไง
เลขควายมองกันบัดนี้
เอาจังหวะคันออกเลขควายข่อยนี่หวะบัก เมื่อมันออกตี 2เนาะ
332
33นาฬิกา ได้เฮ็ดจังได
หืม
มันตรงกับเลขนี่แม่
เวลาเท่าไหร่ก็ค่ะ
ตี 2 33นั่นนาที
ครับ
ออกตี 2
บัดนี้ เลขปู่ฤาษีภูเขาควายนี่เพิ่นก็ให้มาตัวใดก็พ่อ
อันนี้เพิ่นให้มากับ892
892 298บ่ครับ
นี่ก็ลักสองเดือนนี่
ครับ
เพิ่นนี่
กลับตัวใดอีกจ้ะ
ก็มัน84กับ79
84
เลขปู่ภูเขาควาย
เอออันผู้ควายเฮาให้
แม่นแม่นเพิ่น
ผู้ควายเฮาให้87 49ของเพิ่นบ่เคยให้ขึ้นจังซี่แหม
เลขมัน
ให้ขึ้นจังซี่เออมันตรงกันไหมเออนี่ตัวเดียวกันนี่
เลขมันตรงกันเหรอ
อันนี้84นี่เอาบ่นี่บัด
อ่า
87นี่เอา
พี่น้องก็อาจจะแบบสับสนเนาะเพราะว่าซื้อกับค่ายกัน
นี่แปลกอยู่ตัวเดียวกันไหม
บัดนี้เลขมาตรงกันอีก เพียงแต่ว่ากับตำแหน่งหน้าตำแหน่งหลังซื่อๆหลักหน่วยกับหลักสิบ
เพิ่นองค์ดำเนี่ยให้ตัวเดียวนี่ฤาษีมาให้คู่นึงนี่นะ
ค่ะ
เรื่องมัน
ฤาษีให้ตัวใดก็จ้ะ
เอาปู่ฤาษีบอกให้ชัดเจนหน่อยพ่อ
ปู่ฤาษีเนาะ
เพิ่นได้ให้ตัวใด
ปู่ฤาษีให้332แล้วก็298
298
332
332
เออของเพิ่นน่ะนั่นแหละ
มันก็มี
แสดงว่าเพิ่นมีสามชุดโอ้สองชุดสาม
เออ
332
123ของเพิ่นมี4เด้ของเพิ่นนี่มันมี3นี่
ค่ะ
แนวทางต้นโตเพิ่นให้ตัวใดเนี่ยพ่อปู่ฤาษีภูเขาควาย
นี่ตัวดังเพิ่นนี่เพิ่นจะให้ตัวนี้นี่
ครับ
87กับมัน332เพิ่นนี่ได้นี่
ครับ
ฤาษีเฮานี่
มันมีอีกตัวหนึงนะแม่ยังบ่ทันได้บอก49บ่นั่น
เออนี่เลย49 นี่ตัวรองลงมานี่เฮา
บ่ทันได้จด จด
เขาจะซื้อหลายเราอะซื้อจักหน่อยแต่ว่าให้เด่นตัวนี้คู่นี่เพิ่น
87 แล้วก็
49
49บุญธรรม
87และ49นะครับ
เอาลงข้างล่างเลยนั่นต่อกันนั่นเออ อืม
นั่นแหละ
อ่ะบัดนี้เพิ่นจะเน้นตัวใดพ่อวงกลมให้นะ
เพิ่นเด่น87กับ332
วงกลม 87
นี่กดฟ้าเอามือ
แล้วก็
332กับ87
332ค่ะ ลงวันที่ด้วยค่ะ
เออนี่แหละ ลงทีมเลยนี่
เอาวันที่แน่บุญธรรม
ครับ กาคุณพ่อบอกว่า จะมีความฝันของคุณพ่อเลขของคุณพ่อที่ฝันน่ะ มันตรงกันอยู่บ่ครับเลขปูฤาษีภูเขาควายนะครับ
อีพ่อฟันนี่ตัวใดค่ะ
ว่า อันฝันรถเนาะรถคันนั้นมันทะเบียนเท่าไหร่วะ
ครับ คิดว่าได้ขนเงิน
884บ่
นี่มันก็ตรงกันกับพ่อ
เออนั่นน่ะคันนั้นไหม
มันก็มี 84
เอออันนี้ความฝัน
เออ
นะ
อ๋อมันก็มีแหละนะ 84
84 เออนี่คันนั้นไหม
ค่ะ
ครับ
คันนี้85นี่
โอ
ครับ
เลี่ยง้กันมา ปิงับ
อืม
รถหลายคันพี่น้องเลย
รถหลายคัน
มันหลายคันนะว่าจะ
แต่ว่าพ่อมั่นใจคันไหน
ออกสุพรรณ
ม
จะมีโชค
ันก็ทึกสองรถปิงับเนาะกับคันนี้คันนั้นเนาะ 85
อ๋อ อ๋อ กับบ่
ค่ะ
กับ 84 เนาะข่
ผิดหวังเนาะครับเนาะ 84 85
อยจะว่าเขาสิซื้อน้ำอยู่อันนั้นก็ได้
อันนี้เป็นเลขความฝันของ
ค่ะ
ความฝันซื้ออันนี้น่ะเออ
คุณพ่อนะครับ ครับ
ฝันว่าสิไปล่ำขอเขามันก็เลยบักน่ะก็แบกทองคำมาให้รถคันน่ะ4ล้อเอว
ครับ
โอ้แบบ
บักหน้าตัดเนาะ
โอ้
ท่องใส่รถเนาะ
ไอ้วะ เออกำลังสิไปล่ำขอเขาฝัน นะเอาก็เอาวะบ่ได้
ครับ
ยากหรอกว่าเท่านั้นแหละ
มาจะไหนกับพ่อ แบกทองคำขึ้นรถเลยแม่นบ่
เออคือรถไอ้4ล้อเอวคันน่ะห้วย
ค่ะ
เอามาแบกขึ้นมาวะไปกูก็จะไปล่ำขอเขาอยู่นี่แหละวะ
ค่ะ งวดนั่นออก82แม่นบ่
82
งวดนี้
เต็มขั้นอยู่บ่พ่อ
ฮะ
เต็มขั้นอยู่บ่
เออเต็มคันนั้นไหนกระสอบปานเนาะ
ครับ
งวด
ทองคำห้วยว่ะ
พ่องวดนี้เต็มคันบ่จ้า
กูสิรวยบ่ไงเนาะ เต็มไหนเต็มคันรถคันนั้นไหน
บ่ว่างวดนี้เต็มบ่งวดนี้
เต็มคือเก่าคันน่ะแต่ว่าทุนนั้นขนคันนี้เนาะใส่คันนี้นี่
บ่ ค่ะ
อ๋อคันนี้อีกกันทุนนั้นก็ได้
อืมแสดงว่าคุณพ่อฝันเกี่ยวกับรถคันใดมันจะออกคันนั้น
14นั่นก็ได้ แต่ว่าหมู่มาถามก็มึงก็ฝันแม่นแท้พวกหมอลำกันว้ายแม่นได้หมอว่ะ
ครับ
หมอนั่นบ่เห็นโทรมาหึงแล้วหมอลุงโลดตะเกียวโทรมาเลยอยู่
เดี๋ยวเราสรุปตัวเลขความฝันนะ
ที่สิเป็นจังไดบ่
ครับ
คะ ของคุณพ่อสำราญชัยนะคะ
เป็นเลขความฝันกับเลขปู่ฤาษีภูเขา
ครับซึ่ง ใช่
ค่ะ
ควาย
แม่นครับเพราะว่าเลขมันตรงกันเนาะครับเนาะกับ
จ้ะ
อืม
พิจารณาไว้นะครับผู้ใดเข้ามารับ
เออเลขตรงกันเนาะแปลกอยู่นี่เพิ่นนี่ได้ก่อนเนาะเพิ่นนี่มาหลัง
ชมในคลิปนี้นะครับ ครับ
จังว่าเอ๊ะเลขมันคือสิมาจังว่าเบิ่งอยู่แม่
ตรงกันจังค่อยบ่ได้ลงทุนหลายพ่อ
มันคือสิมาจังซี่
ครับ
ให้ตรงๆกันนี่ละดีพ่อเบิ่ง10คลิปกันตรงกันสิ
เล่าเพิ่นนี่เล่าสินักเล่าสิความรู้เล่าสิสูงอยู่เด้ปู่องค์ดำนี่แม่
ค่ะ ค่ะ
นี่เจ้าเบิ่งหนังสือเรานี่แม่
แล้วเขียนงามบ่พ่อ
เออข่อยมาเบิ่งฝากบัก
ที่มันท่องกับสูงนี่
ร้านฝากมาให้เนาะ อันร้านก็ฝากมาให้ ร้านว่าจะฝากหยังตัวห้อยฝากของดีมันดอกแต่มันฝากหาหยังฝากหยังนะ
มีโชคเนาะพ่อเพิ่นเขียนให้เนาะ อืม
ไปล่ำแม่มัน
อ่ะ
ครับ
ฝากมา
เอาโซ่ก็ดู
ก็อย่าลืมติดตามนะครับของปู่ฤาษีองค์ดำนะครับ
คอมเมนต์ออกตรงๆของปู่องค์ดำนี่บ่ แต่ว่าคันฤาษีเราโทรมาให้ก็ซื้อของเราเก่าแล้ว
ครับ
เออบ่ถิ่มเราดอก
แต่เพิ่นโทรมายังพ่อ
ไป
ยังบ่ได้โทรบ่ครับ
บ่
โอ้ยังบ่ได้โทรแสดงว่าเพิ่นให้ตัวเดิมเนาะพ่อ
อ๋อ
ตัวเดิม
เนาะ อ่ะสำหรับความฝัน
ถ้ายังบ่โทรก็คือได้ตัว
เพิ่นบ่โทรเพิ่นนี่
กับปู่
เก่าเนาะ
ฤาษีภูเขาควายนะครับ
โอ้
จะเป็นตัวนี้นะครับ
หันทางนี้นิดนึงพอออกกลางๆพอโอเคค่ะ อ่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อสุกูสุคนนะคะ ทางทุกช่องทางนะคะท่านผู้ชมเนาะก็เป็น ความฝันของปู่นะคะแล้วก็เป็นเลข
ว่าแม่นเขาสิเบื่อข่อยเขาก็โทรมาหาข่อยคือเก่าได้
ครับ
ของปู่ฤาษีภู
FC หลายหลายคือเก่า
เขาควายนะคะ
ขึ้นนี่โทรมาอีกแล้ว
ครับ
อ่ะ
ข่อยบ่ทิมเจ้าดอกพ่อเอ้ยเขาว่า
FC หลายๆท่านก็ให้มาติดตาม
FC กับติดตามนะพ่อเนาะ
ครับติดตามตัวเลขของคุณพ่ออยู่คุณพ่อ
เออมันติดตามเก่าได้
เขาก็คิดฮอดเจ้าเนาะ
สำราญชัยนะครับ
พ่อเราคือเว้าดีแท้เพิ่นว่าให้โชคพ่อมาสั่น
หมอหนึงก็ซอกหาเบอร์โทรจนพ่อใหญ่โทรมาเมื่อเช้านี่
ครับ
โอ้ยข่อยคือฮอดเจ้าบ่ใหญ่มันว่า
ที่แรก พ่อที่แรกพ่อว่าบอกบ่บอกให้ปล่อยเนาะ ก็เลยบ่ได้ปล่อยตอนนั้นบัดนี้ก็เลยปล่อยแล้วเนาะ
บ้านนี้ปล่อยแล้วบ้านนี้
ค่ะ
ปล่อยสิปล่อยตลอดแล้วมาท้ายก็ปล่อยให้คือเก่านั่นล่ะ
ครับ
เอาเว้าเบอร์โทรให้
งวดหน้า
FC ฟังอีกรอบเนี่ยค่ะ
0809193685
อีกครั้งค่ะ
0809193685
ค่ะพี่น้อง
เป็น
เออเบอร์โทรข่อยเนี่ย
เบอร์โทรของคุณพ่อสำราญชัย
คุณพ่อสำราญชัย
ครับโทร
นะครับ
นะคะ
มาเลยครับหลายปีแล้ว
ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภจากรวมทำบุญกับคุณพ่อก็ โทรไปหาคุณพ่อได้เลยนะครับเด้อ
โทรหาเลยเนาะ
ครับบ่เป็นหยังทำบุญก็โทรมาก็ทำบุญคือเก่านั่นล่ะ
สำหรับแนวทางของปู่ฤาษีภูเขาควายกับความฝันของคุณพ่อสำราญชัยนะครับมันจะมีแนวทางให้3 ตัวนะครับ
จับไว้พอมันปิวอีกแผ่นหนึ่งจับไว้เออมันปิว
3ตัวจะมี 2ชุดนะครับ298และ332นะครับ
ค่ะ
สำหรับแนวทาง2ตัวนะครับจะมี84 85 87และ49นะครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 นะคะ เป็นความฝันของคุณพ่อสำราญชัยนะคะ แล้วก็ปู่ฤาษีภูเขาควายนะคะ ขอให้โชคโชค ทุกคนนะคะ
บังเอิญความฝันของคุณพ่อกับปู่ฤาษีมาตรงกันเนาะพ่อเนาะ
แต่กี้คนลาวบ่โทรมาในวางสองสามมื้อประเทศลาวโทรมาหาข่อยพุ่นเด้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พ่อใหญ่เป็นจังได๋ฤาษีเฮา
ขอบคุณค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ